ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวการแข่งขันมวยกันบ้างครับ นี่คือรายการ นริศ ไฮแลนด์ สเปซพลัส บ็อกซิ่ง โปรโมชั่น โดยมีคุณนริศสิงห์วังชาประธานที่ปรึกษาและประธานสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือ ABF นะครับ พร้อมด้วยพลตรีดำรงสีมากจรบุญ แล้วก็ 2 โปรโมเตอร์ อย่างบริโกซันติกกับคุณสุพนัทจันแรมนะครับ2โปรโมเตอร์ที่คอยดูแลภาพรวมรายการนี้ ล่าสุดเนี่ยมีการนำเอา 11 คู่มวยตรวจร่างกายชั่งน้ำหนักก่อนจะขึ้นชกในวันพรุ่งนี้นะฮะ โดยมีแพทย์สนามคุณหมอจิรศักดิ์บุภาชาติเป็นผู้ตรวจนะครับ ซึ่งทุกคนฟิตสมบูรณ์พร้อม ไฮไลท์เนี่ยคู่เอกจะเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์สหพันธ์มวยเอเชีย ABF รุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ชกกัน 10 ยก เจสัน เวสัน จากฟิลิปปินส์จะเจอกับชานโบรังมาบาเนียงจากอินเดียครับ นอกจากนั้นจะมีไฟต์อุ่นเครื่องของนักมวยชั้นนำแล้วก็มีมวยหญิงให้ชมด้วย จัดขึ้นวันพรุ่งนี้ 26 กันยายนที่เวทีมวยชั่วคราว Space Plus Plaza รัชดา เริ่ม 14:30 น.เป็นต้นไปครับ
ค่ะ